สวัสดีครับเพื่อนๆ Cafe Lion HD ทุกท่านนะครับ ภาพที่ท่านจะได้ชมต่อไปนี้นะครับเป็นภาพพายุบาวีที่เข้าฝั่งเอเชียของเรานะครับบริเวณเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ และในอีกบางส่วนของญี่ปุ่นนะครับที่พัดผ่านไป ในทางทะเลตะวันออกของจีนนะครับทะเลตะวันออกของจีน ในคาบสมุทรเกาหลีนะครับเดี๋ยวเราไปชมภาพกันนะครับแล้วก็ความเร็วลมจะประมาณไหนนะครับในฝั่งญี่ปุ่นนะครับในภาพต่อไปนะครับ มีกำลังเร็วลมถึงสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับหรือหนึ่งร้อยสิบไมล์ต่อชั่วโมง เข้าสู่คาบสมุทรเกาหลี และก็จังหวัดใกล้เคียงของจีนนะครับ ก็ชมภาพพายุตัวนี้นะครับว่ารุนแรงขนาดไหนนะครับเดี๋ยว เราไปชมของญี่ปุ่นก่อนเดี๋ยวตามด้วยของเกาหลี ครับในส่วนตรงนี้ก็คือทะเลจีนตะวันออกนะครับ พายุไต้ฝุ่นบาวีได้ทวีความรุนแรงขึ้นนะครับในเป็น เป็นพายุไต้ฝุ่นระดับสามนะฮะ ซึ่งมุ่งหน้าไปสู่เกาหลีใต้และเกาหลีเหนือด้วยความเร็วลมที่หนึ่งร้อยห้าไมล์หรือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ในทะเลจีนตะวันออกนะครับในวันที่ ยี่สิบหก เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ซึ่งพายุลูกนี้จริงๆ พัดผ่าน ก็คือเมื่อคืนวันพุธนะครับจะเข้าสู่เกาหลีเหนือในวันนี้ก็คือวันพฤหัสนี้นะครับ ก็ชมเหตุการณ์กันดูนะครับว่า ความรุนแรงของพายุไต้ฝุ่นลูกนี้ จะทวีความรุนแรงขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวไปชมภาพกันเดี๋ยวภาพช่วงท้ายเราจะไปดูพายุโซนร้อนในประเทศจีนกันนะครับ
부분이 굉장히 중요할 것 같습니다. 그 개화도 섬 주민이 약 삼백여 명 된다고 들었습니다. 그리고 외부에서 일하러 오신 분들도 약 이백여 명 정도 계신다고 하던데요. 예, 예. 예, 지금 뭐 밤늦은 시간이고 그렇기 때문에 다들 그 안전한 곳에 잘 계신지 걱정스럽습니다. 어떻습니까?
빨갛고 비가 엄청 많이 와. 이게 막 뿌리듯이, 분무기 뿌리듯이 이게 막 장대비가 태풍이야. 태풍이 왔어. 이게 하늘이 막 빨개. 지금 막 주황색이고, 나 서른 살 될 때까지 이런 주황색 하늘은 내가 처음 봐요. 이 그 황사진 하늘처럼 되게 이게, 어, 나 지금 비 맞고 운동하고 왔어. 완전 장대비야 이게 지금. 카메라에는 안 잡히지만 완전히 지금 막 비가, 장대비가 이렇게 바람을 타고 이렇게 분무기처럼 뿌리고 있어. 완전히 막 노란 색깔, 주황 색깔 하늘인데 그냥 이런 주황빛깔은 내가 처음 보네. 와우. 정말 대박.
ครับในวิดีโอชุดนี้นะครับเป็นพายุโซนร้อนที่กำลังพัดผ่านถล่มเมืองชิงเตานะครับในประเทศจีนในวันที่ ยี่สิบหก เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เดี๋ยวเราไปชมภาพว่ามีมวลน้ำมหาศาลขนาดไหนนะครับที่ เอ่อเกิดฝนตกอย่างหนักนะครับครับในวิดีโอชุดนี้นะครับเป็นพายุโซนร้อนที่กำลังพัดผ่านถล่มเมืองชิงเตานะครับในประเทศจีนในวันที่
빨갛고 비가 엄청 많이 와. 이게 막 뿌리듯이, 분무기 뿌리듯이 이게 막 장대비가 태풍이야. 태풍이 왔어. 이게 하늘이 막 빨개. 지금 막 주황색이고, 나 서른 살 될 때까지 이런 주황색 하늘은 내가 처음 봐요. 이 그 황사진 하늘처럼 되게 이게, 어, 나 지금 비 맞고 운동하고 왔어. 완전 장대비야 이게 지금. 카메라에는 안 잡히지만 완전히 지금 막 비가, 장대비가 이렇게 바람을 타고 이렇게 분무기처럼 뿌리고 있어. 완전히 막 노란 색깔, 주황 색깔 하늘인데 그냥 이런 주황빛깔은 내가 처음 보네. 와우. 정말 대박.
ยี่สิบหก เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เดี๋ยวเราไปชมภาพว่ามีมวลน้ำมหาศาลขนาดไหนนะครับที่ เอ่อเกิดฝนตกอย่างหนักนะครับ
那些你很能陷的梦，我陪你是风。这只飞机碰到雨天，终究会吹。
交警為咗解救嗰個人啊，開入去，開入啲水度啊，你睇睇，接嗰個人出去啊！哦，勁啊！啲水。
在一瞬间，有一百万个可能，在向前走，或者继续等。这冬天里有百万个不确定。
还在跑。别过，别过！
别过，别过！我操！消防车。
我操！大润发这个红绿灯这里挂逼了！
哇，这里好恐怖啊！陷下去了，就刚刚。
回望昨日在異鄉那門前，唏噓的感慨一年年，但日來日出永沒變遷。曾經心痛，和你變成陌生，我只想要和。
ในวิดีโอชุดนี้ก็เป็นพายุทอร์นาโดนะครับพร้อมกับลูกเห็บที่ ไทหยวนมณฑลซานซี ในวันที่ ยี่สิบหก เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาก็คือเมื่อวานนี้นะครับว่า รุนแรงขนาดไหนนะครับโดยปกติเราก็ไม่ค่อยได้เห็นอยู่ที่ว่าถล่มพัดเข้าไปในตัวเมืองหรือตัวอาคารมากมาย นะครับอันนี้ เข้าเต็มๆนะครับก็ชมกันไปวิเคราะห์สถานการณ์กันดูนะครับว่า ภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นจะทวีความรุนแรงขึ้นไปเรื่อยๆอย่างที่เรานำเสนอ ในวันนี้จริงๆมี ภาพของพายุเฮอริเคนนะครับออโรรา ที่ฝั่ง อ่าวทางเม็กซิโกนะครับแล้วก็เท็กซัสบริเวณนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะนำเสนอในช่วง วิดีโอชุดหลังนะครับ ยังไงก็ชมวิดีโอชุดนี้ไปก่อนนะครับ ของฝั่งโซนบ้านเรานะครับประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ฝั่งทางโซนทางเหนือของเรานะครับก็ขอบคุณครับที่เข้ารับชมคลิปครับยังไงก็ชมต่อเลยนะครับ
刮风这天，我试过握着你手，但偏偏雨渐渐大到。
也没了。这他妈的！
龙卷风。太原双塔上空的龙卷风。